ก้อยกินซิวก็มาเด้อพี่น้อง
หัวบัวแน่นั่นเช็ดหัวบัวแน่ เป็นอะไรล่ะ บ่กินบ่
พี่น้อง มีความสุข เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งป่าพ่อใหญ่ ผู้พิมพ์เครื่องพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กำลังดินบัวเบียบัวเบียพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาหนองสาพี่เด้อ ผู้ใดอยากยะนาค อันนี้พี่น้องเอิ้นหยังนี่เอิ้น คือไม่ล่าบอนี่ ทอพญานาคพี่น้องกำลังดึงน้ำขึ้นปลาในหนองสาพี่น้อง สาปลาในหน้าเขาเฮา ฮอดหน้าเทศกาลเฮาก็จะ ร่วมกันไปจากหนองสา เบิ่งพี่น้อง พี่น้องมาสู่ปลากินกันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ท่อพี่น้องท่อพ
เอาอันตะกร้าหามาห้องปลาปลาเต็มเลย ปลาสลิดไหม เขานี่แหละ
มีความสุข เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งป่าพ่อใหญ่ปลาในหนองสาพี่น้อง สาปลาในหน้าเขาเฮา ฮอดหน้าเทศกาลเฮาก็จะ ร่วมกัน ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ปลามันมาเปิด
เอาเอา ไปจากหนองสา เบิ่งพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ปลามันมาเปิด
เก็บหอยเก็บซิวพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ปลามันมาเปิด
ผู้พิมพ์เครื่องพี่น้อง
จังหวะ ก็เสี่ยม
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาในหนองสาพี่น้อง สาปลาในนาเขาเฮา ฮอดหน้าเทศกาลเฮาก็จะ ร่วมกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะเด้อ น้องเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบ น้องเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบ พญานาค อันนี้พี่น้องเอิ้นหยังนี่เอิ้น คือแม่ล่าบ่นี่ ท่อพญานาคพี่น้องกำลังดึงน้ำขึ้นเบิ่ง ปลาเริ่มบกเริ่มคอนแล้วพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อ มีความสุข เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งปลาคอใหญ่
ปลาปลาเต็มเลย ปลาสลิดไหม ก็เขานี่แหละ
น้องเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบ พี่น้องมาสู่ปลากินกันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ท่อพี่น้องท่อพะ เก็บหอยเก็บซิวพี่น้อง พี่น้องมาสู่ปลากินกันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ท่อพี่น้องท่อพายุสุขุสุคน กำลังเก็บหอยเก็บซิวพี่น้อง ปลาก็กำลังบกกำลังขอนลงไปเรื่อยๆ ปลาในหนองสาพี่น้อง สาปลาในหน้าเขาเฮา ฮอดหน้าเทศกาลเฮาก็จะ ร่วมกัน มีความสุข เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งปลาคอใหญ่เบิ่ง ปลาเริ่มบกเริ่มขอนแล้วพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อ เอาเอา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศเด้อเด้อ เก็บหอยเก็บซิวพี่น้อง พี่น้องมาสู่ปลากินกันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ท่อพี่น้องท่อพายไปจากหนองสา เบิ่งพี่น้อง ปลาในหนองสาพี่น้อง สาปลาในหน้าเขาเฮา ฮอดหน้าเทศกาลเฮาก็จะ ร่วมกันกินก้อยกินซิวก็มาเด้อพี่น้อง
บัวแน่นั่นเช็ดหัวบัวแน่เป็นอะไรล่ะ บ่ขึ้นบ่
พี่น้องพญานาค อันนี้พี่น้องเอิ้นหยังนี่เอิ้น คือแม่ล่าบ่นี่ ท่อพญานาคพี่น้องกำลังดึงน้ำขึ้นเบิ่ง ปลาเริ่มบกเริ่มขอนแล้วพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อกำลังดินบัวเบียบัวเบียพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาหนองสาพี่เด้อ ผู้ใดอยาก
ปลามันก็ขึ้นไปเบิดแล้วนี่
มีความสุข เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งป่าคอใหญ่กินก้อยกินซิ่วก็มาเด้อพี่น้อง
หัวบัวแน่นั่นเช็ดหัวบัวแน่ เป็นจังไดล่ะ บ่ขึ้นบ่
พี่น้อง